สวัสดีครับ สำหรับคนทำงานกะดึก หรือคนที่จำเป็นต้องแวะร้านสะดวกซื้อในยามวิกาล คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า บรรยากาศของร้านที่สว่างจ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้น มันไม่ได้ให้ความรู้สึกปลอดภัยเสมอไป แสงไฟนีออนที่สาดส่องอยู่ท่ามกลางความมืดมิดของค่ำคืน บางครั้งมันกลับขับเน้นความวังเวงให้เด่นชัดขึ้น ราวกับเป็นเวทีที่จัดเตรียมไว้ เพื่อรอการปรากฏตัวของบางสิ่ง เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์ตรงของชายคนหนึ่งชื่ออาร์ม เขาเคยทำงานพาร์ทไทม์กะดึกที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในจังหวัดแถบชานเมือง ซึ่งเป็นร้านที่เปิดติดกับถนนใหญ่ที่ค่อนข้างเปลี่ยวในเวลากลางคืน อาร์มเริ่มต้นทำงานที่นั่นด้วยความจำเป็นเรื่องเงิน เขาเป็นนักศึกษาที่ต้องการหารายได้พิเศษ และงานกะดึกก็ให้ค่าแรงดีกว่ากะกลางวัน พี่ต้อม พนักงานรุ่นพี่ที่ทำงานมาก่อน เป็นคนสอนงานให้เขาในคืนแรก งานไม่ยากหรอกอาม พี่ต้อมพูดพลางจัดของบนชั้น แค่เติมของเช็คสต็อก คิดเงินลูกค้า แต่กะดึกมันจะเงียบหน่อยนะ ถ้าไม่มีพวกรถสิบล้อมาจอดแวะก็แทบจะไม่มีคนเลย ดีแล้วครับพี่ ผมชอบเงียบๆ อามตอบอย่างซื่อ พี่ต้อมมองหน้าเขานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปเล็กน้อย เงียบไปมันก็ไม่ดีหรอกนะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ก็เปิดเพลงในมือถือดังๆ หรือไม่ก็หาอะไรทำไป อย่าไปสนใจมัน อามไม่ได้คิดอะไรกับคำพูดนั้นมาก เขาคิดว่าพี่ต้อมคงหมายถึงเสียงก๊อกแก๊กของพวกหนูหรือสัตว์เล็กๆที่อาจหลงเข้ามาในร้าน คืนแรกผ่านไปอย่างราบรื่น ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ในคืนที่สอง อามต้องอยู่ร้านคนเดียวเป็นครั้งแรก และความแปลกประหลาดก็เริ่มมาเยือน ประมาณตีสองกว่าๆ ขณะที่อามกำลังยืนเช็ดเคาน์เตอร์อยู่คนเดียว เสียงประตูอัตโนมัติก็ดังขึ้น ติ้งตอง เขารีบเงยหน้าขึ้นมองด้วยความดีใจ หวังว่าจะเป็นลูกค้าเข้ามาให้พอได้คุยแก้เหงา แต่ทว่าเบื้องหน้าเขาคือความว่างเปล่า ไม่มีใครเดินเข้ามา ไม่มีแม้แต่เงาคนผ่านไปหน้าร้าน อามขมวดคิ้ว บางทีอาจเป็นแมลงตัวใหญ่บินผ่านเซ็นเซอร์ เขาคิดในแง่ดีแล้วก้มหน้าทำงานต่อ แต่ไม่ถึงห้านาที เสียงติ้งต่องก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้อามจ้องเขม็งไปที่ประตูทันที และมันก็เหมือนเดิม ไม่มีใคร ความรู้สึกเย็นวาบแล่นผ่านสันหลังของเขา บรรยากาศในร้านที่เคยปกติ เริ่มอึดอัดขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก เขานึกถึงคำพูดของพี่ต้อม แล้วรีบหยิบมือถือขึ้นมาเปิดเพลงฟังทันที คืนต่อมาเหตุการณ์ยิ่งชัดเจนขึ้น ขณะที่อาร์มกำลังจัดของอยู่ในโซนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ซึ่งเป็นมุมที่ค่อนข้างอับและอยู่ลึกเข้าไปด้านในสุดของร้าน จู่ๆบะหมี่ถ้วยยี่ห้อหนึ่งที่วางอยู่บนชั้นบนสุด ก็ร่วงหล่นลงมากระแทกพื้น เสียงดังปุบ อามสะดุ้งสุดตัว เขามั่นใจว่าเขาเพิ่งจัดชั้นนั้นไป และมันก็วางอยู่เรียบร้อยดี ไม่มีทางที่จะตกลงมาเองได้ เขาค่อยๆก้มลงไปเก็บมันขึ้นมาวางที่เดิม แต่ในจังหวะที่เขากำลังจะหันหลังกลับ หางตาของเขาก็เหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มคุ้มของใครบางคนยืนอยู่ที่ปลายอีกด้านของชั้นวางของ เป็นเงาของผู้หญิงผมยาว ที่ยืนนิ่งไม่ไหวติ่ง สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ อามรวบรวมความกล้าถามออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ เขาตระพริบตาทีๆและเมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง เงานั้นก็หายไปแล้ว วันรุ่งขึ้น อามทนความสงสัยไม่ไหว เขาตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่ต้อมฟัง พี่ต้อมถอนหายใจยาว ก่อนจะยอมเล่าความจริงที่พนักงานเก่าๆรู้กันดี เมื่อสองปีก่อน มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆ่าปาดคอ คนร้ายเป็นโจรที่เข้ามาปล้นร้านตอนดึก เธอเป็นลูกค้าที่บังเอิญเข้ามาซื้อของพอดี คนร้ายก็เลยจับเธอเป็นตัวประกัน แต่สุดท้ายก็ฆ่าปิดปาก ที่ตรงโซนบะหมี่นั่นแหละ อามหน้าซีดเผือด แล้ว แล้วตำรวจจับคนร้ายได้ไหมครับ พี่ต้อมส่ายหน้า ไม่ได้ มันหนีไปได้ กล้องวงจรปิดในร้านตอนนั้นก็ดันเสียพอดี เรื่องก็เลยเงียบไป แต่หลังจากนั้นพนักงานกะดึกก็เจอเรื่องแปลกๆกันตลอด บางคนเห็นเป็นเงาผู้หญิง บางคนได้ยินเสียงคนเดิน แต่ที่เจอบ่อยที่สุดคือ บะหมี่ถ้วยยี่ห้อนั้นจะตกลงมาเองตลอด ยี่ห้อที่ผมเจอเลยเท่าพี่ ใช่ มันเป็นของชิ้นสุดท้ายที่ผู้หญิงคนนั้นหยิบ ก่อนที่โจรจะเข้ามา หลังจากได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด อามก็รู้สึกหวาดกลัวจนอยากจะลาออก แต่เพราะความจำเป็น เขาก็ต้องทนทำงานต่อไป เขาพยายามทำตามคำแนะนำของพี่ต้อมทุกอย่าง คือการทำเป็นไม่สนใจ ไม่ใส่ใจ แต่ดูเหมือนว่า ยิ่งเขาพยายามเพิกเฉยมากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งพยายามสื่อสารกับเขามากขึ้นเท่านั้น และแล้ว คืนแห่งความสยองขวัญที่สุดในชีวิตของอาร์มก็มาถึง คืนนั้นฝนตกหนักมาก ไม่มีลูกค้าเข้าร้านมานานหลายชั่วโมงแล้ว อาร์มกำลังนั่งดูทีวีขาวดำที่เป็นจอมอนิเตอร์ของกล้องวงจรปิดอยู่หลังเคาน์เตอร์แก้เบื่อ จู่ๆภาพจากกล้องตัวที่ส่องไปทางโซนบะหมี่ก็เริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรงจนกลายเป็นภาพซ่าๆสีขาวดำ ทันใดนั้น ท่ามกลางสัญญาณที่กำลังกระตุก เขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างแทรกออกมาจากลำโพงเล็กๆของทีวี มันไม่ใช่เสียงซ่า แต่เป็นเสียงกระซิบแผ่วเบาที่เย็นเยือกจับขั้วหัวใจ หาไม่เจอ เป็นเสียงของผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสับสน อามขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขารู้สึกเหมือนมีคนมากระซิบอยู่ข้างหูจริงๆ หาไม่เจอ เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ได้มาจากทีวี แต่ดังมาจากในร้าน จากโซนบะหมี่ตรงมืดสลัวตรงนั้น อามตัวแข็งทื่อเหือกคานแตกพลัก เขาอยากจะวิ่งหนีออกจากร้านไปให้พ้นๆ แต่ขากลับก้าวไม่ออก แล้วเขาก็เห็น ที่ปลายชั้นวางของมีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งค่อยๆปรากฏตัวขึ้นมาจากความมืด เธออยู่ในชุดเสื้อยืดสีขาวที่เปราะเปื้อนไปด้วยคราบเลือด ผมยาวปรกฟรากหน้าขาวซีด เธอกำลังก้มๆเงยๆเอามือควานหาอะไรบางอย่างบนพื้นอย่างลุกลี้ลุกลน พลางพร่ำพูดแต่คำเดิมๆ หาไม่เจอ หาไม่เจอ อามเบิกตากว้างด้วยความตกใจสุดขีด เขามองร่างนั้นสลับกับจอมอนิเตอร์ที่ยังคงเป็นภาพซ่าๆสีขาวดำ ในใจภาวนาให้มันเป็นแค่ภาพหลอน แต่แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นสบตากับเขานิ่งผ่านชั้นวางของที่คั่นกลางอยู่ ใบหน้าของเธอซีดขาวราวกับกระดาษ ดวงตาเบิกโพลงแต่ไร้แวว และที่ลำคอของเธอมีรอยแผลฉกรรจ์เป็นทางยาวที่ยังคงมีเลือดสีคล้ำไหลซึมออกมา วินาทีนั้นเอง อามรู้สึกได้ถึงแรงกดหนักๆบนบ่าทั้งสองของเขา ราวกับมีมือขนาดใหญ่และหยาบกร้านมาจับไว้แน่น พร้อมกับกลิ่นคาวเลือดและกลิ่นอับชื้นเหมือนเสื้อผ้าที่ไม่เคยซักลอยมาปะทะจมูกอย่างจัง เขาตัวแข็งทื่อ ยิ่งกว่าตอนเห็นผีผู้หญิงตรงหน้าเสียอีก และก่อนที่เขาจะได้ทันรวบรวมสติเพื่อหันไปมอง ก็มีเสียงกระซิบที่แหบพร่าและหนักแน่นของผู้ชาย ดังชิดใบหูของเขา เสียงที่เต็มไปด้วยความเหี้ยมเกรียมและพึงพอใจ มึงนั่นแหละที่กูหา เสียงกรีดร้องของอาร์มดังลั่นไปทั่วร้านสะดวกซื้อที่ว่างเปล่า เขาสะบัดตัวสุดแรงจนหลุดจากการเกาะกิ่มที่มองไม่เห็น เขาล้มลุกคลุกคลาน ทิ้งทุกอย่างแล้ววิ่งฝ่าสายฝนออกไปจากที่นั่นโดยไม่คิดชีวิต เขาไม่เคยหันกลับมามอง ไม่เคยกลับไปที่ร้านนั้นอีกเลย เขาโทรไปลาออกกับผู้จัดการในเช้าวันต่อมา โดยให้เหตุผลแค่ว่า เขาไม่สามารถทำงานที่นั่นได้อีกต่อไป เรื่องราวในร้านสะดวกซื้อแห่งนั้นยังไม่จบสิ้น มันกลายเป็นตำนานสยองของคนทำงานกะดึก ทุกคนรู้เรื่องวิญญาณหญิงสาวที่น่าสงสาร ที่ยังคงตามหาสิ่งของชิ้นสุดท้ายของเธอ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่า และน้อยคนที่จะตระหนัก ก็คือ วิญญาณของโจรที่ฆ่าเธอก็ไม่เคยไปไหนเช่นกัน มันยังคงวนเวียนอยู่ในมุมมืดของร้าน คอยเฝ้ามองเหยื่อรายใหม่ ไม่ใช่เพื่อปล้นชิงทรัพย์สิน แต่เพื่อเสพสุขจากความหวาดกลัวของผู้คน วิญญาณหญิงสาวอาจจะน่าสงสาร แต่วิญญาณของฆาตกรนั้นอันตรายกว่ามาก